สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะครูก็ต้องขออนุญาตมาแบบเป็นคลิปวิดีโอเนาะ เนื่องจากว่าวันนี้นะคะครูก็ติดธุระเล็กน้อยนะคะ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ หัวข้อในวันนี้ของเรานะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องการหาจุดกึ่งกลางระหว่างจุด 2 จุดนั่นเองค่ะ แต่ว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงนะคะ แบบฝึกหัดจะน่าสนใจแค่ไหน เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะครูก็ต้องขออนุญาตนะคะ ทบทวนความรู้ของเราเล็กน้อยนะคะ ในการหาจุดกึ่งกลางระหว่างจุด 2 จุดที่กำหนดให้นะคะ โอเคนะคะ การที่เราจะหาได้เนาะตัวเองจำเป็นที่ต้องทราบพิกัดของจุดทั้ง 2 จุดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นหนูก็มาหาคำตอบนะคะ ซึ่งคำตอบที่หนูได้นะคะ จะต้องอยู่ในรูปคู่อันดับ x y นั่นเองนะคะ ซึ่งพิกัด x และพิกัด y หาได้จากสูตรที่ว่า x 1บวก x 2ส่วน 2 และ y 1บวก y 2ส่วน 2 นั่นเองค่ะ
หรือเราจะเรียกง่ายๆว่า เราจะหาจุดกึ่งกลางได้จากการเอา x มารวมกันแล้วหาร 2 และ y มารวมกันแล้วหาร 2 นั่นเองเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็มาสู่แบบฝึกหัดของเรานะคะสำหรับแบบฝึกหัดนะคะที่ 3.1b หน้า 97 นะคะ ครูก็ขออนุญาตฝากนะคะ ให้พวกเรานะคะไปทำให้เรียบร้อยเนาะ จากนั้นเดี๋ยวคุณครูจะตั้งโพสต์นะคะ ให้ตัวเองได้ถ่ายรูปนะคะ ทั้ง 4 ข้อลงเพื่อส่งเนาะ นี่คืองานที่ 1 นะคะ เห็นไหมนี่คืองานที่ 1 เนาะ จากนั้นไปดูดีกว่าค่ะว่า
วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ จะแตกต่างจากเดิมไหมนะ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนการหาจุดกึ่งกลางระหว่างจุด 2 จุดเหมือนเดิม แต่ความพิเศษของมันก็คือ เขาได้กำหนดจุดกึ่งกลางมาให้แล้วนะคะ ข้อที่ 2 คือเขากำหนดให้จุด P นะคะคนเก่ง เป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง AB จงหาพิกัด A หมายความว่าอะไรนะคะ ที่ 1 เขากำหนดว่า B คือพิกัด 6 ลบ 4 นะคะ และ P คือพิกัดลบ2 2 นั่นเองเนาะ จากนั้นนะคะให้ตัวเองหาพิกัด A พิกัด A คือพิกัดอะไร เรายังไม่ทราบใช่ไหมก็กำหนดให้เป็น x y นี่ จากสูตร เราทราบจุดกึ่งกลางแล้วใช่ไหม จากสูตรจุดกึ่งกลางคืออะไรนะ x เท่ากับ x 1บวก x 2ส่วน 2 ในขณะเดียวกัน y ก็จะเท่ากับ y 1บวก y 2ส่วน 2ทีนี้เราก็มาดูซิพิกัด x ที่เป็นจุดกึ่งกลางของตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ2นะคะลบ2เท่ากับอะไร เท่ากับ x 1บวก x 2เราให้จุด B เป็น x 1 y 1ฉะนั้นจุด A นะคะ พิกัด x y ก็ต้องเป็น x 2 y 2ตัวเองก็จะได้เป็น 6 บวก x ส่วน 2 แบบนี้นะคะ แล้ว y ล่ะ y ทำยังไงเนาะ y ก็ทำเหมือนกันเลย จุดกึ่งกลางของ y ที่เขาให้มาคือเลขอะไรคะคนเก่ง เขาให้เลข 2 มาเนาะ เป็นจุดกึ่งกลางของ y ก็เขียน 2 เท่ากับอะไรคะ เท่ากับลบ4บวกกับอะไร บวกกับ y ส่วน 2 นะคะ จากนั้นให้แก้สมการอนุบาลหมีน้อยของเรานะคะ เพื่อหาค่า x เนาะมาเริ่มจากค่า x ก่อน จะได้ว่า 2 ตรงนี้เขาทำอะไรอยู่คะลูก เขาหารอยู่เนาะ ย้ายข้างไปก็ต้องเอาไปทำอะไร เอาไปคูณนะคะ ก็จะกลายเป็นลบ2คูณ2แบบนี้นะคะ เท่ากับ6บวก x ลบ2คูณ2เป็นอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกตอบลบ4นั่นเองนะคะลบ4เท่ากับ6บวก x ฉะนั้นนะคะคนเก่ง x ของหนูมีค่าอะไร x ของหนูมีค่าเท่ากับ 6 ตรงนี้มันบวกอยู่ถ้าย้ายฝั่งไปก็ต้องเอา 6 ไปทำอะไรคะ เอา 6 ไปลบนั่นเอง ตัวเองก็จะได้ว่าลบ4ลบ6เป็นเท่าไหร่คะลูกลบ4ลบ6เป็นลบ10นั่นเองนะคะ ฉะนั้นคำตอบของหนูได้แล้วพิกัดที่1นะคะ ที่เป็นของจุด A คือ x เป็นลบ10ได้แล้วแต่ยังไม่จบนะ จุด A ต้องเป็นคู่อันดับ x y ได้ค่า x แล้วก็ต้องหาค่า y ค่า y ทำยังไงก็ทำเหมือนเดิม 2 ตรงนี้เขาหารอยู่ต้องย้ายไปคูณนะคะ ตัวเองก็จะกลายเป็น2คูณ2เป็น4นั่นเอง เท่ากับลบ4บวก y ต้องการลบ4บวก y ไม่นะคะ ต้องการ y เฉยๆ หนูจึงจำเป็นจะต้องย้ายลบ4นะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ จากลบย้ายฝั่งมาเป็นอะไรคะคนเก่ง เป็นบวกนั่นเองเนาะ ก็จะกลายเป็น4บวก4เท่ากับ y นะคะ ฉะนั้นค่า y ของหนูจึงมีค่าเป็น4บวก4เป็นอะไร เป็น 8 นั่นเองนะคะ ตัวเองก็จะได้ว่าของคู่อันดับจุด A ก็จะกลายเป็น x เท่ากับลบ10และ y เป็น 8 ดังนั้นนะลูกนะ จุด A ก็คือคู่อันดับ x เป็นลบ10 y เป็น 8 แบบนี้ โอเคเนาะ ข้อ 1 กับข้อ 2 คล้ายกันนะคะ ไปทำข้อ 2 ให้เรียบร้อยด้วยนะ ทีนี้ต่อมานะคะ เรามาดูข้อ 3 กับข้อ 4 อย่าลืมนะว่าจุด P คือจุดกึ่งกลางนะคะ ฉะนั้นการหาค่า x เกิดจากอะไรคะ x ก็คือ t ส่วน 2 นะคะ เท่ากับ x 1คือตรงนี้ y 1คือตรงนี้ ส่วนตรงนี้คือ x 2 y 2ก็จะกลายเป็นจุดกึ่งกลางของ x เท่ากับ x 1บวกกับ x 2ส่วน 2 นั่นเอง ย้ายมาค่ะ จากตรงนี้หารอยู่ก็ต้องย้ายไปคูณ ก็จะได้เป็น 2t ส่วน 2 นะคะ เท่ากับ 3t บวก x ปรากฏว่า 2 ตัด 2 ได้พอดี ตรงนี้ก็เหลือ t เนาะ t เท่ากับ 3t บวก x หนูต้องการทราบค่าอะไรลูก ค่า x เนาะ หนูจำเป็นจะต้องย้าย 3t จากตรงนี้เป็นบวกย้ายมาต้องเป็นอะไรคะ เป็นลบนั่นเอง ตัวเองก็จะได้ว่า t ลบ 3t นะคะ เท่ากับ x อ้าว t ลบ 3t เหลือเท่าไหร่คะคนเก่ง ติ๊กตอก ติ๊กตอก โอเคนะคะ จากนั้นตัวเองจะได้ว่า x มีค่าเท่ากับลบ 2t นั่นเอง แบบนี้ได้แล้วพิกัด x ทำกรอบสี่เหลี่ยมไว้ ได้แล้วพิกัด x ต่อไปเหลือพิกัดอะไร พิกัด y เนาะ ทำเหมือนเดิมค่ะคนเก่ง
ค่ะลบ 2s ลบ 2s บวก y แบบนี้เนาะ
คูณกันธรรมดาตรงนี้ ก็จะเป็น2คูณลบ1ก็จะเป็นลบ 2s ส่วน 3 มีค่าเท่ากับลบ 2s บวก y ตัวเองอยากทราบค่า y จำเป็นจะต้องย้ายลบ 2s ไปอีกฝั่งหนึ่งจากลบย้ายมาเป็นบวกก็จะกลายเป็น
ลบ 2s ส่วน 3 บวกกับ 2s แต่มันเป็นเศษส่วนใช่ปะล่ะ มันเป็นเศษส่วนอะ ตัวเองจะต้องทำยังไงลูก ทำส่วนให้เท่ากันเนาะ โดยการที่เอา 2s ตรงนี้มันส่วน 1 ต้องคูณ 3 เข้าไปทั้งเศษและส่วน จะกลายเป็นลบ 2s ส่วน 3 บวกกับ 6s ส่วน 3 มีค่าเท่ากับ y ฉะนั้น
ก็บวกกันต่อไปค่ะ ลบ 2s ส่วน 3 บวกกับ 6s ส่วน 3 ตอนนี้การบวกเศษส่วนส่วนเท่ากันหรือยัง เท่ากันเรียบร้อย ก็จับเศษข้างบนมารวมกัน ลบ 2s บวก 6s เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น 4s ส่วน 3 เท่ากับ y แบบนี้นั่นเองนะคะ ได้แล้วคำตอบของเรา ได้แล้วก็ใส่กรอบสี่เหลี่ยมไว้ อย่าลืมนะคะ สรุปคำตอบก็คือ พิกัด a ที่โจทย์ต้องการก็คืออะไรคะลูก a มีค่าเท่ากับคู่อันดับของลบ 2 t ค่า x ได้ลบ 2t ค่า y เป็น 4s ส่วน 3 แบบนี้ โอเคนะ ประมาณนี้นะคะ คนเก่ง ก็ทำให้เรียบร้อยซะเนาะ ข้อ 2 นะคะ ทีนี้หนูมาดูข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 นะ ข้อที่ 3 เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่ากำหนดให้ส่วนของเส้นตรงที่มีจุด P A Q R B ดังรูป สิ่งที่โจทย์เขาอยากทราบคือจงหาพิกัดของจุด A และจุด Q ทีนี้เวลาหนูจะหาจุด A กับจุด Q หนูก็มาดูข้อมูล เอ๊ะ เราจะหา A ได้เลยไหม การที่หนูจะหา A ได้ หนูต้องทราบ P กับ Q โอ้โห ไม่ทราบอะไรเลย ฉะนั้นตัดไปค่ะตรงนี้ ให้เรามาโฟกัส ที่คุณครูไฮไลท์สีเขียวนะคะ ก็คือให้หาจุด Q ก่อนทำไมต้องหาจุด Q คะครู หาพิกัด Q นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราทราบแล้วว่าส่วนมันแบ่งครึ่งกันใช่ไหม หมายความว่าจุด Q กับจุด B มีจุด R เป็นจุดกึ่งกลาง เป็นจุดกกนะคะ ฉะนั้นหนูต้องใช้ข้อมูลตรงนี้มาหาจุด Q จากอะไรล่ะ จะได้ว่าจุดกึ่งกลางนะคะ ก็คือจุด R เนาะ หา Q นะคะ จาก QB นะคะ
ซึ่งมีจุด เป็นจุดอะไร เป็นจุดกึ่งกลางนั่นเอง ทำยังไงดีนะ
ทำเหมือนข้อข้างบนนั่นแหละ เราทราบจุดกึ่งกลางแล้วต้องหาค่าอีกจุดหนึ่ง จะได้ว่าจุดกึ่งกลางของ x คือ 2 เท่ากับ อันนี้ให้เป็น x 1 y 1 ตรงนี้ให้เป็น x ให้เป็น y จะได้เป็น x 1 y 1 ก็คือ 5 บวก x นี่ยังไม่ทราบส่วน 2 นะคะ ค่า y ล่ะลูก ค่า y ค่า y ได้ค่า x แล้วอย่าลืมค่า y นะ ซึ่งค่า y คือจุดกึ่งกลางเป็น 3 นะคะ มีค่าเท่ากับลบ1บวก y ส่วน 2 ลบ1มาจากไหนก็มาจากพิกัด y ของจุด B ที่เราทราบนั่นเอง โอเค หาทีละฝั่ง หาค่า x ก่อน 2 หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณ 2 คูณ 2 ได้ 4 นะคะ เท่ากับ 5 บวก x ต้องการค่า x ย้าย 5 ไปลบ 4 ลบ 5 เท่ากับ x ฉะนั้น x ของหนูก็จะตอบเป็นลบ 1 ได้แล้ว 1 จุดนี้ x เป็นลบ 1 เรียบร้อย ได้ค่า x ก็ต้องหาค่า y ด้วยเนาะ 2 จากหารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณค่ะลูก จะกลายเป็น 2 3 เป็น 6 เท่ากับลบ 1 บวก y ต้องการค่า y ย้ายเจ้าก้อนลบ 1 ไปจากลบย้ายไปเป็นบวก 6 บวก 1 เป็นอะไรเอ่ย บวก 1 ต้องเป็น 7 พิกัด Q นะคะ อย่าลืมสรุปให้เขาด้วยว่าจุด Q นะคะ ก็คือคู่อันดับลบ 1 7 โอเค แบบนี้เรียบร้อยแล้วได้แล้วนะคะ Q ก็คือลบลบ 1 7 แบบนี้อ๋อทีนี้ก่อนจะทราบ A หนูต้องทราบ P ก่อนใช่ไหม A แล้ว P มันเป็นยังไงล่ะ ปรากฏว่า P นะคะ มันก็คือจุดปลายของนี่ส่วนของเส้นตรงอะไร PR ซึ่งมีจุด Q เป็นจุดกึ่งกลางนะคะ ฉะนั้น step ต่อมาหนูก็ต้องหาใครคะลูก หาจุด P นะคะหาจุด P นะคะ
จากส่วนของเส้นตรง PR นะคะ ซึ่งมีจุด Q เป็นจุดกึ่งกลางนั่นเอง
ได้จุด P แล้วยังไงล่ะ ยังไม่จบนะ เขาไม่ได้ถามหา QP แต่เขาถามหา QA พอหนูได้ค่าออกมาแล้วว่าคู่อันดับของตรงนี้เป็นอะไร หนูก็มาโฟกัสที่ส่วนของเส้นตรงต่อมานะคะ ก็คือส่วนของเส้นตรง AQ นะคะ หนูหาจุด Q แล้วสุดท้ายหนูก็ต้องหาจุด A ที่จุดต้องการนะคะ หาจุด A จากอะไรคะคนเก่ง หาจุด A จากส่วนของเส้นตรง AQ ซึ่งมีใครเป็นจุดกึ่งกลางลูก ซึ่งมีจุด P เป็นจุดกึ่งกลางนั่นเองนะคะ เป็นจุดกึ่งกลางนะคะ ลองใช้ความรู้ที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่ ช่วยเราทำดูซิว่าจะทำถูกต้องไหม ผิดหรือถูกไม่เป็นไรนะคะ เราลองทำก่อนเนาะ เดี๋ยวครูจะกลับมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะ 2 ข้อสุดท้ายและสำหรับวันนี้นะคะ ข้อที่ 4 คือมี วงกลมรูปหนึ่งมีวงกลมรูปหนึ่งนะคะ กลมไหมกลมแล้วนะคะ มีจุดกึ่งกลาง ไม่ใช่ดิ มีจุดศูนย์กลางนะคะ คือ center เนาะคู่อันดับ 4 4 และมีจุดอะไรเอ่ย -2 กับ 5 นะคะ ประมาณตรงนี้แล้วกัน -2 กับ 5 เป็นจุดปลาย 1 ของเส้นผ่านศูนย์กลางจงหาอีกปลายหนึ่งแสดงว่าเขาให้หนูหาตรงนี้นี่ นั่นหมายความว่าอะไรคะ ก็ต้องใช้ความรู้เรื่องจุดกึ่งกลางใช่ไหม เพราะว่าเส้นสีเขียวทั้งหมดนี้คือเส้นผ่านศูนย์กลาง จุดกึ่งกลางก็คือจุดที่แบ่งครึ่งระหว่างจุดปลายของแต่ละด้านนะคะ นั่นหมายความว่าตอนนี้หนูทราบแล้วว่า จุดนี้คือจุดกึ่งกลางเนาะ โอเคครูตั้งชื่อจุด P ครูตั้งชื่อจุด B ครูตั้งชื่อจุด A นะคะ หน้าที่ของหนูคือหาพิกัดของจุด A จากความรู้เรื่องจุดกึ่งกลางเนาะ โดยมีจุด P เป็นจุดกึ่งกลางที่โจทย์กำหนด โอเคนะลองทำดูนะ ครูเชื่อว่าทำได้ ข้อนี้ทำได้ ข้อนี้ง่าย ง่ายมาก
ถามว่าข้อ 4 ทำเหมือนข้อไหนทำเหมือนข้อที่แล้วเลยก็คือ เราทราบจุดกึ่งกลางแล้วเว้ย จุดกึ่งกลางคือจุด P อ่ะ มี x เป็น 4เท่ากับ x 1บวก x 2ส่วน 2 แล้วก็ y ก็คือ 4 เท่ากับ y 1บวก y 2ส่วน 2ให้ b เป็น x 1 y 1ต้องการทราบค่าของจุด A ก็แทนค่าลงไปให้มันเรียบร้อยทำเหมือนเดิมเลยเนาะแต่โจทย์แบบมีความแบบปรับเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปของโจทย์ปัญหามากขึ้นเนาะโอเคค่ะฝากไปทำนะ ต่อไปข้อ 5 ข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ
เขาให้หาระยะห่างระหว่างจุด P จุด P คือจุดตั้งต้นนะคะ ของจุด P กับจุดกึ่งกลางระหว่างจุด A กับจุด B หมายความว่าอะไร step ที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนหาจุดกึ่งกลางนะลูกนะ หาจุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลางของจุด A คู่อันดับ3 ลบ4 เอ้ย -3 -4 นะคะ กับจุด B คือคู่อันดับ5 ลบ2นะคะ คนเก่งให้ตัวเองหานะ หาจุดกึ่งกลางจากสูตรเลย จับ x บวกการหาร 2 จับ y บวกการหาร 2 พอหาจุดกึ่งกลางได้แล้ว หนูก็จะได้คำตอบเป็นจุดจุดหนึ่งครูให้จุดกึ่งกลางนั้นคือจุด z ละกัน จุด z ก็คือคู่อันดับ x y ที่หนูหามาได้นะ จากนั้นให้หนูเอาจุดนี้ค่ะคนเก่ง ให้หนูเอาจุดนี้นะคะ ไปหาระยะห่างหรือระยะทางกับจุด P ไปหาระยะทางหรือระยะห่างเนาะ หาระยะ ทาง กับจุด P ก็คือ4ลบ เอ้ย 4 1 นะคะ จากสูตรอะไร จากสูตร d มีค่าเท่ากับ square root square root นะ x 1ลบ x 2ทั้งหมดยกกำลัง2บวก y 1ลบ y 2ทั้งหมดยกกำลัง2แบบนี้ นั่นหมายความว่า ตอนแรกหาจุดกึ่งกลางหาธรรมดาแบบที่เรียน พอได้คำตอบออกมาแล้วเป็นคู่อันดับคู่อันดับหนึ่ง ให้เอาคู่อันดับนี้ไปหาระยะทางกับจุด P ที่โจทย์กำหนดโดยใช้สูตร ที่อยากให้นักเรียนได้ทำนะคะ การบ้านนะคะมีทั้งหมดกี่หน้าเอ่ยนี่เนาะ 3.1 นะคะ ให้ทำให้เรียบร้อยนะคะ นี่ข้อ1ใหญ่ นะคะลูก ข้อ1ใหญ่ ข้อ2 ข้อ3อยู่ตรงนี้แล้วก็ข้อ4 ข้อ5นะคะลองทำดูเนาะ ลองทำดูเนาะ ครูก็ได้อธิบายไปหมดแล้ว
สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ทำให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวครูก็จะกำหนดส่งในโพสต์นะคะ ให้พวกเราอีกทีหนึ่งเนาะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ ค่อยสอบถามครูนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาตั้งใจเรียนด้วยกันนะ